ครับ
คุณวิสาร คือเราค้นพบว่า นักวิจัยสองคนนั้นเนี่ยค้นพบว่ามะเร็งเนี่ยมันเก่ง
อืม
มันมีการแสดงออกของโมเลกุล PDL1 เนี่ยเยอะมาก
ครับ
เขาก็เลยสร้างยาที่จะไปลด PDL1 มันลดลงแล้วก็ มะเร็งเซลล์เม็ดเลือดขาวจะได้ไปกินมันได้
เดี๋ยวนะโทษนะอาจารย์คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
PDL1 คืออะไรเหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลุกลานเกราะกันไว้ก่อน
มะเร็งก็เข้าไปกินไม่ได้
ไอ ยาตัวอื่นสู้ไม่ได้
เซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
พยายามอ้างอิงจากการวิจัยว่าเขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อน
ครับเกิดการใช้แอนติบอดี
เพื่อจะจัดการไอเซลล์มะเร็งในนี้
ครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าผมคงไม่ได้ไปสร้างแอนติบอดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็
ครับ
มันต้องฉีด
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะธัญพืชนี้ง่ายๆแบบเซซามินเนี่ยจะมีผลไหม ก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณวิสาร
ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ
ลองตามดู เราค้นพบนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยสามารถไปลดการแสดงออกของโมเลกุล PDL1 บนเซลล์มะเร็งเต้านม ชนิด MDA-MB 231 ในห้องแลบได้
คือหมายความว่าไงไอ้เกราะเนี่ยถูกทำลายไปเหรอฮะ
ตื่น เต้นมากอะ ถูกไม่มีมันไม่สร้างขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์อันนี้ภาพเดี๋ยวขอดูภาพที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงตอนเซลล์มะเร็งแบ่งตัว
ครับ ครับ
ขอ
เมื่อกี้มันเลยมาแล้วค่ะ
นี่
มันมีภาพแล้วค่ะ
อ๋อเซลล์มะเร็งแบ่งตัว
อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็เป็นเซลล์มะเร็งจะเห็นได้ว่าเซลล์มะเร็งก็จะถูกเม็ดเลือดขาวกินไป
อันนี้คืออะไรฮะ ครับ
นะค่อยๆกินเข้าไปตอนนี้ เซลล์มะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะ PDL1 เนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะมันติดเกราะ
ค่ะ
มันติดเกาะ
เซซามีนเข้าไปทำลายเกราะมัน
ไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น
อ๋อ
แล้วก็จะมีภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยของ
อันนี้เดี๋ยวโทษอาจารย์อัน นี้เนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
โทษ ไม่ใช่กราฟิกคอมพิวเตอร์ฮะเป็น
อันนี้คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลล์มะเร็ง
จ้องลงไปในเซลล์มะเร็งเลย
มันเป็นเซลล์จริง
อันนี้นะคะภาพนี้ใช่ไหมคะ
ภาพ
ๆใช่
ภาพนี้
นี้ครับ
ไหมอาจารย์มันเป็นเซลล์จริงๆมีตัวตนจริงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะ
ไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่ใช่อะไรเนี่ยเป็นภาพ
ไม่ใช่อันนี้คือเซลล์จริงๆ
เป็น
ครับ
จะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจว่า เราใช้เซซามินใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะครับคุณวิสารคอยดูนะ
ครับครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง จะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาว มันเข้าไปรุมกิน
อ๋อ T เซลล์นี่ไอ T เซลล์นี่คืออะไร
เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล์สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T เซลล์ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยฆ่าไปฆ่าอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็น
ค่ะ
นี่
ภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โหที่ตั้งจริงๆไม่ใช่แอนิเมชันไม่ใช่กราฟิก
ไม่อันนี้ไม่ใช่กราฟิก
เซลล์ตัวจริงแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไง
เป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer 7
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคา18 ล้านบาทคุณวิสาร
สมควรแล้วถ้างั้นภาพขนาดนี้18 ล้านเป็นไงอาจารย์พอผลออกมาเป็นไงฮะตื่นเต้นไหมคนวิจัยตื่นเต้นไหมฮะ
18 ล้าน ผมนอนไม่หลับเลยครับตื่นเต้นมาก
คืนนั้นไม่นอนเลย
เพราะว่า พวกเราลองคิดนะครับว่า นักวิทยาศาสตร์ Nobel Prize ใช้เวลาเป็น20 ปี
ครับ
หากลไกขึ้นมาแล้วก็กว่าจะสร้างยาขึ้นมาได้แล้วก็ต้องฉีด
เออ
แต่ของเราเป็นอาหารที่เรากินทุกวัน
ทดลองแล้วอาจารย์
ทดลอง ตีพิมพ์ paper แล้วด้วย
มัดลง paper ยังฮะ
เรียบร้อยครับ
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
เรา cover เขาเรียกว่าPCT patent ก็คือ cover 70 กว่าประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
โอ้โ
อีก
ค่ะอาจารย์
ห
2-3 ปี
งานวิจัยของอาจารย์นี่อาจารย์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานที่ไหนไหมคะหรือจาก
อืม
ผมต้องขออนุญาต
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองคะ
ผมต้องขอขอบคุณหน่วยวิจัยหรือคณะแพทยศาสตร์หน่วยวิจัยที่ผมได้รับงบประมาณอยู่แล้วก็องค์กรที่ให้เงินทุนวิจัยนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
วช.สกว.แล้วก็เพิร์ท
ค่ะ
แล้วก็บริษัทหนึ่งซึ่งขายบริษัทซีรีบอสตอนนั้นเขามีซีรีบอส
อืม ครับ
Award ผมได้ทุนจากตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบริษัทอายาลาแพลเน็ตซึ่ง
ครับ
อืม
ต่อยอดโดยการที่นำเอา
ครับ อืม งานวิจัยไปทำได้จริง
ผลงานวิจัยจากหิ้ง ไปทำได้จริง
เออ
ค่ะ
แล้วก็ return เป็น royalty free กลับมาที่มหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
20 กว่าล้านแล้วครับ
ครับดีนะอาจารย์เป็นคนไทยถ้าเป็นฝรั่งนี่เศร้าเลยนะ เพราะว่าคงเสียลิขสิทธิ์บานเลยเนี่ยนะครับ
ครับผม
แต่มันไม่ใช่แค่นี้อาจารย์